คุณรู้หรือไม่ ทำไมไทยไม่ใช้อาวุธถล่มกัมพูชาไปเลย หลายคนสงสัยทำไมไทยไม่จัดหนักกัมพูชาไปเลย ทำไมต้องรอให้เขายิงก่อน กลัวอะไร คำตอบคือ เพราะกฎหมายระหว่างประเทศมันห้าม ในกฎหมายขององค์การสหประชาชาติหรือ UN มาตรา 2(4) ระบุชัดว่า ห้ามประเทศใดใช้กำลังรุกรานอีกประเทศ ยกเว้น2กรณีเท่านั้น 1. ป้องกันตัวหลังถูกโจมตีก่อน 2. ได้รับอนุญาตจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ UNSC ถ้าไทยยิงก่อนโดยไม่มีเหตุจะกลายเป็นผู้รุกราน ทันทีถูกประณามในเวทีโลกและอาจโดนมาตรการคว่ำบาตรหรือแม้แต่ตัดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อย่าลืมว่าการเป็นฝ่ายตั้งรับจะได้เปรียบทางศีลธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศและไทยเองมีพันธมิตรและผลประโยชน์มากมายที่ต้องรักษาไว้ เพราะฉะนั้นการไม่ยิงก่อนไม่ได้แปลว่า ขี้ขลาด แต่มันคือการรักษาอธิปไตยด้วยกฎหมายไม่ใช่แค่กระสุน หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้เข้าใจกฎหมายง่ายๆใช้ได้จริงกับกฎหมายชาวบ้านฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเช่นนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ